เออ นายทำหน้าทุกคนตลก
ประกาศ ประกาศ ให้อพยพเด็ดขาด
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ไปแล้วพวก ไป หนี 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 เฮ้ย มันตามมาแล้ว เฮ้ย มันตามมาแล้ว เฮ้ย ไปตรงนั้นกันเถอะ โอเค โอเค มีใครอยู่ไหมครับ ไม่มีเหรอ อี เตะดีดมีใครอยู่ไหมครับ อึ้งเลยเนี่ย มันจะมาแล้ว รีบเข้าบ้านกันเถอะ หยุดก่อน เฮ้ย ห้องมืดจัง เฮ้ย
นะ ตรงนี้ไม่มีอะไร
เฮ้ย นายระวัง เฮ้ย พูด หยุดเดี๋ยวนี้ เปิดฉากเหมือนตัวพระเอก อี
บอกให้แกหยุดไง